ครับที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสึนามิ นะครับ อันนี้คือเหตุการณ์จริงนะครับ เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2547 นะครับนักเรียนยังจะไม่เกิดนะครับ แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมากที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เราลองดูนะครับ
4 meter vatten. Helt jävla sjukt. Vi hann liksom knappt ta oss upp på stranden innan jag. Det här är helt sjukt. Vad ligger det? Åh jävlar. Det här är vad jag kallar för. Oj jävlar. Ja, ja. Nu måste vi nog fly den här stranden tror jag. Hej då.
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดในบริเวณไหนครับ ทะเล พื้นที่ถ้าเทียบกับที่เราเรียนมาทั้งหมดอยู่ 6 ภาคในประเทศไทย นักเรียนคิดว่าพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่เสี่ยงบ้าง ภาคอะไรบ้างครับ ภาคใต้หนึ่งแน่นอนนะครับ คือภาคใต้ มีภาคอะไรอีกที่มันอยู่ติดกับทะเลอีก ตะวันออก นะครับ ที่ไหนอีก ตะวันตก นะครับ แต่มีอีกภาคหนึ่งครับ คือภาคกลาง 4 ภาคเนี่ย แต่เสี่ยงที่สุดเลย คือภาคอะไรครับ แล้วถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ย ขึ้นมาเนี่ย มันจะมีสาเหตุเกิดมาจากอะไร เนาะเราจะต้องมาศึกษาครับวันนี้สาเหตุเกิดจากอะไร 2 ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วถ้านักเรียนไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยถ้ามันเกิดขึ้นเหตุการณ์มาแล้วนักเรียนจะเอาชีวิตรอดยังไง เพื่อไม่ให้เป็นหนึ่งในนั้นที่ถูกน้ำพัดลงไปสู่ใน ทะเลครับ หรือแม้กระทั่งภัยอย่างอื่นเช่นดินโคลนถล่ม นะครับ แผ่นดินไหว นะครับรวมไปจนถึงอุทกภัยวาตภัยภัยที่เกิดจากลมพายุที่ครูให้ดูใช่ไหมครับนั่นแหละเราจะเอาตัวเองรอดยังไง เนาะเพราะนั้นเดี๋ยววันนี้ครูจะมี PowerPoint คร่าวๆเพื่อที่จะแนะนำให้นักเรียน นะครับว่า นักเรียนจะต้อง ยังไงบ้างนี่ คุ้นไหมครับ ที่ไหนครับลูก ร้านของใครครับเนี่ย ร้านของพลอยนะครับใกล้ๆนี้ใช่ไหมลูก เด่นเป็นสง่าเลยนี่เลยครับรูปภาพ
ไปอยู่
นะครับ ของพลอยถัดไปกี่ช่องครับลูก
ร้านใหญ่ๆแล้วก็หนึ่งช่องอีกสองช่อง
อีก2ช่อง
ฝั่ง
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้นะครับเนาะ โอเควันนี้เราจะเรียนเรื่องของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมีอยู่4ภัยพิบัตินะครับที่เราจะต้องรู้กันอันนี้ใกล้ตัวเลยใช่ไหม แต่ปีนี้ ดีหน่อยไม่ท่วมแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมามันจะเสียหายมากนะครับโดยเฉพาะที่บริเวณสายลมจอยเนาะจากอะไรบ้าง อันแรกครับการตัดไม้ทำลายป่า เนาะนี่เลยครับสาเหตุ 2ฝนตกหนักเป็นเวลานานอย่างนี้ที่เรามืดครึ้มอย่างนี้อันนี้ไม่ได้ตกหนักนะแค่มืดครึ้มตกปล่อยๆแต่ถ้าตกหนักคือเม็ดใหญ่ๆที่มันตกทั้งวันและน้ำไหลหลากเลยอย่างนั้นและ ที่3ครับ การระบายน้ำไม่ดีอาจจะมีสิ่งที่มัน ไปบังพื้นที่ที่น้ำที่ไหลออกไปในท่อเพื่อระบายมันไม่สะดวกนะครับเคยได้ยินเนาะที่ออกข่าวรอการระบายน้ำครับสีมันจะเป็นสีแดงขุ่น ตะกอนดินมันจะมาด้วย และ ได้ยินเสียงคล้ายๆกับต้นไม้ล้ม น้ำมันพัดมาครับลูกหรือเสียงก้อนหินครับดังนั้นน่ะของพวกนี้ครับ ใครที่หูไม่ดีใครที่หูหนวกก็มันจะไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะต้องดูเหตุการณ์อะไรต่างๆไปด้วยอ่ะโอเค นะครับนักเรียนเคยประสบกับเหตุการณ์เคยใช่ไหมลูก แล้วเรามีวิธีการยังไงสมมติในกรณีตอนเนี้ย ถ้ามันเกิดเหตุไหมนักเรียนจะทำยังไง ใต้โต๊ะ โอเคอันนี้อย่างหนึ่งถ้ามันหลังจากที่เราหลบมันสงบแล้ว รีบออกจากอาคารถ้าในห้องนักเรียนคิดว่าตอนนี้ใครเสี่ยงที่สุด ตอนนี้ในห้องนี้ใครมีโอกาสเสี่ยงที่สุด ปลื้มนะ ปลื้มเสี่ยงสุดเพราะเหมือนคานครับ เวลามันหักอ่ะมันหักตรงกลาง อันนี้ก่อนเพื่อนนะ แต่คนที่อยู่หน้าใกล้หน้าต่างก็อาจจะมีเพราะ เป็นไงครับมาอาจกระจกอาจจะแตก อยู่ตรงนี้ถามว่าเสี่ยงไหม เสี่ยงครับกำแพงอาจจะล้มทับ นี่เห็นไหมครับเราต้องรู้เพราะนั้นวันนี้เราจะต้องมาเตรียมตัวว่าเราจะต้องทำยังไงจะให้นักเรียนศึกษาความรู้เนี่ยในที่เราจะทำเป็นกิจกรรมเป็นฐานตอนนี้นักเรียนนั่งตรงกลุ่มตรงนี้ นะครับมีประธานมีกลุ่มอะไรต่างๆของเราเรียบร้อยแล้วดังนั้น ครูจะมีเวลาให้15 นาทีในการศึกษาในแต่ละฐาน10 นาทีหมายถึงในการอ่าน ทั้งใบความรู้และใน หนังสือครับควบคู่กันไปนะครับตอนนี้เอาใบความรู้ออกมาก่อน เอาออกมาแจกก่อนครับใบงานยังไม่ต้องนะครับใบงานยังไม่ต้องเดี๋ยวเราจะจับเวลาพร้อมกันเกี่ยวกับ สาเหตุผลกระทบ พื้นที่ที่เราจะ ที่ประสบภัยพิบัติ สถานการณ์ที่ว่าถ้ามันเตือนอะไรเราบ้างก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์และสุดท้ายเราจะรับมือยังไง พร้อมนะครับ เยี่ยม ยังไม่ต้องจดอะไรทั้งสิ้นอ่านให้เข้าใจและจากนั้นเธอต้องสรุปใส่ลงไปในใบนะครับจะปิดนะครับพร้อม15 นาทีนะครับ เริ่มครับ ประกอบด้วย โอเค ตอนนี้ 10 นาทีครับผ่านแล้ว ตอนนี้ให้นักเรียนเขียนลงไปในใบงานครับลงมือทำได้เลย มีเวลาให้อีก5 นาทีครับเก็บใบงานเลยครับเก็บใบความรู้ เขียนเลยครับ ของใครของมันเลยครับลูกจัดการครับ5 นาทีนะครับ5 นาที ทำเองเลย เลย ทำเองเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิรดาคำแก้ว วันนี้หนูจะมานำเสนอเรื่องภัยพิบัติของวาตภัยค่ะ สาเหตุและการเกิดภัยพิบัตินะคะ เกิดจากลมร้อนและลมหนาวเข้าปะทะกันจึงทำให้เกิดพายุค่ะ และลักษณะภูมิประเทศที่เสี่ยงต่อการเกิดภัยพิบัตินะคะ จะมีภาคเหนือ ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก น้อยที่สุดคือภาคใต้ค่ะ ผลกระทบที่เกิดจากภัยพิบัตินะคะทำให้อาคารบ้านเรือนและทรัพย์สินเสียหาย แล้วก็อาจจะมีผู้คนเสี่ยงชีวิตด้วยค่ะ การสังเกตการณ์ของการเกิดภัยพิบัตินะคะ จะมีความร้อนอบอ้าวติดต่อกันหลายวันค่ะ แล้วก็จะเริ่มมีท้องฟ้ามืดครึ้ม มีลมแรงแล้วก็มีฝนตกปรอยๆค่ะ การเตรียมตัวป้องกันและรับมือภัยพิบัตินะคะ ดูว่าอาคารบ้านเรือนเนี่ยเสียหายหรือเปล่าก็ซ่อมแซมนิดนึงถ้าเสียหาย แล้วก็ถ้าคิดว่าจะเกิดภัยรุนแรงก็ให้เตรียมตัวซ้อมแล้วก็เตรียมเครื่องมือเครื่องใช้ให้ครบค่ะ
โอเคปรบมือกันครับ มีการซ้อม มีการวางแผน ตอนนี้คิดว่าถ้าเป็นปื้มถ้าให้นั่งอีกครั้งปื้มจะนั่งไหม ไม่นั่งแล้วเพราะเสี่ยงที่สุดใช่ไหมคนที่รอดครับนักเรียนมันอยู่ตรงไหนจุดไหนที่รอด ใกล้ๆเสาครับ ใกล้เสาจะรอดเพราะถ้าเวลาตรงเนี้ยคานมันตกลงมาใช่ไหมลูกมันจะกลายเป็นรูปอะไร สามเหลี่ยมครับตรงนั้นถามว่าตกใส่เราไหม ตรงเนี้ยอ่ะสมมติตรงนี้ เนี่ย อันเนี้ยคานมันก็จะตกลงไปข้างล่าง ถ้าเรานั่งอยู่ตรงเนี้ย มันลาดลงไปทำ Mind Mapping สรุปแผ่นใหญ่นะครับ ในกลุ่มนี้นะครับ แผ่นใหญ่นะครับ ทุกกิจกรรมแล้วเราจะเอามานำเสนอ เพื่อที่จะให้ เพื่อนๆน้องๆหรือคนใน โรงเรียนในชั้นเราให้ได้เห็น นะครับ โอเค พอดีเลย หมด เวลาชั้น
เสือเนตรนารีทั้งหมดทำความเคารพ